สวัสดีครับผม สวัสดีแซมไซแม่ป่าบางโปนสุภุสุคนครับ หนึ่งคลิปของการทำนาปรังนะ ก็พามาชม รวงข้าวนาปังสำหรับการออกรวง หมดสิ้นแล้วเนาะเหลือแต่รอสุกแล้วก็เก็บเกี่ยวเนาะ ของเจ้าอื่นเขาก็เก็บเกี่ยวกันเป็นที่เรียบร้อย ก็ ส่วนหนึ่งที่สุกเนาะ ส่วนที่ยังไม่สุกยังไม่หางเหลืองก็รอ เหมือนของผมครับนี่ ของผมก็ ยังไม่หางเหลือง ยังเข้าฝักเข้าน้ำนมอยู่เนาะ ส่วนที่สุกก็สุกไป รอเพื่อนก่อนแล้วค่อยเกี่ยว รอที่ <coughs> ใส่น้ำนมเข้าฝักเข้าเนื้อ <coughs> ก็ แหนมเบิงกับพอเบิงพอแย้งอยู่ครับสำหรับการ ทำนาปังนะเขา ก็รวงข้าวก็ประมาณนี้ครับรวงข้าว รวงข้าวก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า พอดูได้เนาะไม่ ขี้หลายขี้เหร่เกินไปสำหรับนายาย บ้านหนองใหญ่ สำหรับผมขอยายแกทำเนาะ ก็ หมากผลผลิตปีนี้ก็จะได้กินข้าวใหม่อยู่กับเขาอยู่เนาะ จะได้กินข้าวใหม่ กับเขาอยู่สำหรับนาแปลงนี้ แปลงนี้เป็น ข้าวพันธุ์ ข้าวปลูกนาปรังโดยตรงเนาะสำหรับแปลงนี้เอามาจากเพื่อน บ่าวสัญญา บ่าวสัญญาพาเราะ หรือบ่าวสัญญา ถาวร สำหรับช่อง YouTube ของบ่าวสัญญาเนาะผมก็ได้ ไปเอาพันธุ์ข้าวปลูกเขามาแล้วก็เอามาหว่านนายาย ใช้พันธุ์ข้าวปลูกอยู่หนึ่งไร่ผมใช้อยู่ประมาณ สองสอบเนาะ แต่เป็นข้าวพันธุ์มะลิร้อยห้านาปรังโดยตรงเนาะ ก็รวงข้าวก็ จะประมาณนี้เนาะ ถ่ายใกล้ถ่ายไกลกล้องไม่โฟกัส รวงข้าวออกมาก็จะประมาณนี้ มันเหมือนหน้ากล้อง เป็นหมอกอะไรก็ไม่รู้ ก็รวงก็ออกมาก็จะสโดสเดอย่างนี้แหละครับนี่ อืม มีปลาช่อนใหญ่ครับ ในนาผมมีปลาช่อนใหญ่ เอาแล้ว ปลาช่อนใหญ่หรือว่างูใหญ่ก็ไม่รู้เด้อทีนี้ เสียงดังปุ๊ป้าปุ๊เป๊ะเลย อืม อยู่ตรงกลางนานู่นแหละครับ ที่มันเป็นร่องเนาะ เพราะว่าเขาไถเปิดร่องกลางเราไม่ได้ไถพรวนกบ กันนี่แหละครับเราเขามาไถให้เนาะสำหรับนาแปลงนี้ เพราะว่าน้ำมันจะไปอยู่ล็อกกลางเนาะ ปลาก็เลยไป ตุ่มไปโฮมกันอยู่ตรงนั้นเนาะ สำหรับรวงข้าวของผมก็ จะได้เกี่ยวนู่นเด้อเดือนเมษานู่นเด้อครับเนี่ย เพราะว่ายัง เขียวระอ่อนอยู่เลยเนาะ ยังเขียวเป็น ข้าวข้าวน้ำนมอยู่เนาะ สำหรับนาฝั่งตรงข้ามของบ่าวจิตนี่ก็ เนี่ยครับ รวงข้าวของผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ของบ่าวจิตเหลืองไปที่เรียบร้อยรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว ถ้าบ่าวจิตเกี่ยวออกก็ของผมก็จะเป็นที่นก อยู่เนาะที่นกกิน ว่ามันเหลือ ถ้าเหลือแค่ของผมก็ <laughs> นกครับ นกกระปีดจะลงกินข้าวทั้งนั้นเลย นี่ครับรวงข้าวของผมก็ฝั่งคันนาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็มองดูก็ พอได้อยู่ สำหรับการกินข้าวใหม่กับเขาเนาะ มันก็ไม่เหนื่อยเปล่าสำหรับการฉีดพ่นฮอร์โมนเนาะ ปุ๋ยแล้วก็ เรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็ยานี่ไม่ได้ฆ่าเลย ฆ่าหญ้าเนาะไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าอะไรเลย เอาตามมีตามเกิด เพราะว่าเราทำนาไว้กินเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็ใครจะโลกสวยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็ ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าใครโลกสวยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะว่านา ไม่ได้ทำนาขายเนาะเราเอาไว้กิน ก็อยากจะฉีดเหมือนกันแหละครับแต่ว่าต้นทุนเราต้องเพิ่มอีกอะ เราทำนาเรา ต้นทุนการ ทำผลิตก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะซื้อยาชุดหนึ่งก็ ชุดละหกร้อยห้าสิบ ถึงแปดร้อยเนาะที่จะเอามาฉีดยาฆ่าหญ้า แต่เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ใช้ฮอร์โมนฉีดพ่นเนาะ ก็ข้าวก็จะอยู่ประมาณนี้ ที่ ที่นาผมทำเนาะ รวงข้าวก็ยังไม่เต่งตึงเท่าไหร่เนาะ บางต้นก็ กำลังจะออกรวงก็มี มันเป็นข้าวเรียกข้าวซ้ำซ้อนเนาะมันเป็นข้าวที่ บางต้นบางกอก็สุก นู่นครับ มุมกว้างก็โซนกลางของผมก็จะหางเหลืองหมดเนาะแต่ฝั่งขอบคันนานี่ก็ ยังเขียวอยู่เนาะนี่ <coughs> ยัง รวงข้าวยังเขียวอยู่เลย ครับ ก็นาก็ ฉีดพ่นฮอร์โมนไปสามครั้งเนาะสามรอบ เนี่ยครับฉีดพ่นฮอร์โมนไปสามครั้งสามรอบ ก็ได้เพื่อน อาจารย์แหล่มาฉีดช่วยด้วยแล้วก็ใช้ถังแกเนาะ ก็จะใช้เป็น ปุ๋ยฮอร์โมน ข้าวออกรวงมาก็ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับการที่ ใช้ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบเนาะ รวงข้าวก็ พอดูอยู่ครับพอ พอเบิงพอแย้งเนาะ โดยภาพรวมแล้วก็ มันก็สมส่วนกับต้นมันครับต้นมันบ่ใหญ่ครับต้นมันเล็กๆแต่ว่ามันก็รวงมันก็ไม่ใหญ่เท่าต้นข้าวหรอก รวงมันก็จะประมาณนี้ ถ้าต้นเล็กแล้วจะให้รวงใหญ่ก็คงยากอยู่เนาะ ถ้ามันก็สมดุลกันอยู่ ฝั่งของบ่าวจิตนี่ก็อือหือ รวงข้าวสวยครับ สำหรับผงดำ ฉีดพ่นผงดำ ของผมเป็นปุ๋ยเกล็ด เป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกสิบเนาะ แต่ว่า เป็นผงขาวเนาะของผมเป็นผงขาว มาฉีดสามรอบก็ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับการที่ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้ขนาดนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นนาซ่อมเนาะไม่ใช่ว่า นาหวานแล้วข้าวเกิดเนาะเราข้าวมาซ่อมมันก็ รวงมันออกมาก็ได้ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วครับสำหรับข้าวนาปรังเอาไว้กิน ช่วงที่ ทำไร่ทำนานาปรังเนาะเผื่อเราจะได้กินข้าวใหม่กับเขา มันเป็นพันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้า ครับ โดยภาพรวมก็ แหนมเบิงกะ งามดีครับ แต่ว่ามันจะสู้นกได้บ่เพราะว่าตอนนี้ก็ติดงานครับบ่ใครได้มาซองนาปานใด ติดตั้งการภารกิจติดตั้งมิเนียมเนาะสำหรับงานเบาสัญญาเขาก็เลยไปช่วยกัน ก็ไม่ได้อัปเดตข้าว แต่วันนี้ก็มาอัปเดตข้าวให้ดูกันเนาะคนอื่นเขาก็ วันนี้ก็จะเกี่ยวหลายเจ้าอยู่เนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมทีมงานสวิเชียนมิวสิกที่ เอารถมาเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวนาตัวเองด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะ ล่องน้ำ ในจุดนี้ก็ ถ้ารวงข้าวมันได้ขนาดนี้นี่ก็โอ้ มันก็สวยเป็นบางจุดเนาะไม่ใช่ว่าสวยหมดนาเนาะ มันก็พอดูแค่นั้นเอง ครับ เมล็ดข้าวก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกดูแล้วมัน มันติดลายแดงเนาะ มันไม่ใช่เหลืองแบบกล้วยเนาะ เนี่ย อันนี้รวงข้าวของนาผมเองเนาะนี่ นี่ครับ ที่มันโน้มออกมาเนี่ย แต่ว่าสังเกต ขยี้ดูเบาๆ ไม่หนักมือเท่าไหร่แต่ว่าเมล็ดมันไม่หล่นไม่ร่วงเนาะเพราะว่ามันยังเหนียวอยู่ หมายถึงว่าเราฉีดพ่นฮอร์โมนแล้วเมล็ดข้าวมันเหนียวมันติด มันติดระแงเนาะ เนี่ย ระแงข้าวมันติดระแงแล้วก็ มันมันไม่ร่วงหล่นนะ สังเกตดูไม่มี ถ้าจับอย่างนี้บางครั้งบางเจ้าเมล็ดข้าวมันก็จะร่วงหล่นเนาะหล่นจากระแงมัน หล่นจากรวงมัน แต่เราทำอย่างนี้เนี่ยไม่หล่นครับเนี่ยไม่มีเมล็ดข้าวหล่นเลย ก็ถือว่าเหนียวดีอยู่เนาะ เมล็ดข้าวที่ติดรวงมันก็ยังเหนียวอยู่มันไม่หล่นง่ายเนาะ อืม เนี่ยครับ ก็ถือว่าภาคภูมิใจแล้วครับสำหรับการลงมือทำเนาะ ปีหน้าว่ากันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ